สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ วันนี้ผมอาจจะได้กินสลัดที่แพงที่สุดเท่าที่กินมาแพงขนาดไหนหรือแพงยังไง เข้ารับชมในคลิปครับว่าสลัด2จานนี้ราคาเท่าไหร่มาดูด้วยกัน ตอนนี้กำลังลงมากินสลัดนะครับ สลัด2จานกับผลไม้จานหนึ่ง2คน
อาหารเช้า
อาหารเช้าในราคา 100,000 ถึง 100,000 บาท
ไม่รู้ 175 บาท
ขำๆ 175 บาท
เนี่ย 100 ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่เนี่ยจะ
สรุปแล้วราคา 52,500 บาทครับ
สองคน
สามอย่าง2คนเพราะว่า วันนี้คงจะลาจากอีกนานกว่าจะมาใหม่หรืออาจจะไปที่อื่นครับเพราะว่า เราไม่ได้เน้นการที่เล่นนี้เท่าไหร่เน้นการท่องเที่ยวครับเน้นที่แปลกๆใหม่ๆ คราวหน้าอาจจะไปจังหวัดไพลินหรือ บ้านหาดเล็ดจังหวัดตากหรือ ทาง อะไรนะสุรินทร์ช่องจอมครับ ก็ประมาณนั้นคือจะเน้นไปท่องเที่ยวด้วยไม่ได้เน้นมาเรื่องอย่างนี้โดยเฉพาะเจาะจง
ก่อนจะไปเที่ยวเรามาแวะกินข้าวเลยใช้ไป52,000ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านละเอาแล้วเข้าไปเที่ยวเขาได้มาเที่ยวใหม่
<laughs> ตรงนี้ก็คงอีกนานครับเพราะว่าผมก็ตั้งลิมิตของผมไว้เป็นเดือนเหมือนกัน ที่มานี่ก็
บอกว่า
ที่กลับมารอบนี้
ผมชวนนะพี่ก็ชวนใหม่
ก็อยากมา เลี้ยงวันเกิดให้พี่ชายครับ ก็ในเชิงทางด้าน เทคนิคก็ว่า คนมาเล่นก็เหมือนก็อยากได้อยู่หน่อยๆครับ
อยากได้แน่นอนอยู่แล้วไม่หน่อยหรอก
ก็ผิดหวังกับ เส้นทางอะไรนะเขาเรียกว่าเล่นไพ่ผิดเขาถ้าใครเข้ามาดูก็มันก็มีได้มีเสียผมถึงบอกว่า
ผมก็ได้สล็อตมา70,000นะ
ไม่มีใครได้จากมันไปตลอดก็ต้องเอามาคืน รอบที่แล้วที่ผมเอาไป ผมก็ ไม่ได้คิดจะไปกลับมาคืนมันหมดหรอกผมก็หมดแค่ผมถือมาผมก็พอแล้วเพราะว่าครั้งนี้ถือเงินเข้าคาสิโนเยอะที่สุดครับ 40,000 บาทในส่วนของผมเอง
เงินมันร้อน
ผมก็ว่ากะ จะฉลองวันเกิดให้เพื่อนประมาณนั้นแหละก็เลยผิดท่าหน่อย เอามาฉลองให้เขาเฉยเลยไม่เป็นไรครับคราวหน้าอีก นานเดี๋ยวกลับมาเอาใหม่ไม่มีการกลับมาแก้ตัวครับ ก็คือเสียก็คือเสียเพราะว่าส่วนนั้นไม่มีการเอาคืน
จบแล้วจบเลย
ไม่มีการแก้ตัวครับเพราะว่าถ้าอย่างนั้น มันมีรถขายบ้าน <laughs> มีที่ขายที่ครับอย่างนั้นคือเราก็ต้องมี limit การเล่นของเราประมาณนี้แหละ ก็เชิงมาเที่ยวเชิงพักผ่อน relax สนุกด้วยไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับ ของสิ่งนี้มาก มาคราวหน้าเราก็อาจจะได้ก็ได้ ก็นานๆมาที ก็ happy birthday ย้อนหลังครับ